มองอะไรคะท่านดูตาเป็นมันนะเนี่ยจ้องประชิดแบบนี้มันสถานชอบก็ต้องกล้าถ้าหวันก็ต้องกล้ามัวแต่มองแค่ตาไม่รู้งาน
โอ้ยแล้วเมื่อไรจะมีกับเขาแล้วเมื่อไรจะไม่ต้องเหงามีคนรัก
จะกรี๊ดอะไรนักหนาเพลงไม่เห็นจะเพราะเลย
เขาสวีทด้วยกันนะจ๊ะ
เพลงฉันยังเพราะกว่าตั้งเยอะ
หงุดหงิดด้วยความอิจฉาทำไมเราโสดอย่างนี้
ได้ลองคบดูไม่นานจะรู้ว่าถึงใจ ลีลาลวดลายระดับที่เธอต้องร้องอาหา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 
อ่อนแอก็แพ้ไปมันต้องเฉิดมันต้องใช้ให้ผู้ชายน้ำลายกระชอกเข้ามันเลิฟเข้ามันไลค์ จะเต็มให้ครบครันเหมือนตรงเหนือตุ้มตรงนั้นไม่นานความโสดก็หายหาย
ไม่เชื่อก็ต้องเข้ามามาลองสักอ้ำมาชิมสักคำว่าจะอร่อยแค่ไหน โตแล้วไม่ต้องอายมัวแต่จ้องอยู่ได้ไม่ใช่เป็นปลากัดนะคะ
สวยวนไปค่ะ เดี๋ยวก็มาเองแหละ ผู้ชายเยอะแยะกินไม่หวาดไม่ไหวให้แจ่มให้เจ๋งให้เข้าให้เด้งเข้าไว้จะไปที่ไหน ชุดใหญ่ไฟกระพริบเด้งเด้งเด้งไว้ เด้ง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 ไว้ ให้ผู้ชายกดลิฟต์
สูงเหมือนกันเว้ย
เชอรี่ขอโทษเชอรี่ ขอโทษนะ เชอรี่
เป็นไงบ้าง บิวทำไมบิวทำแบบนี้อะ
เชอรี่
สุดยอดจริงๆเชอรี่ มันต้องอย่างนี้สิวะ
บิวอะ ผลักเชอลงมาทำไมบิวถึงทำแบบนี้อะคะ
ขา